โอเคค่ะ มาถึงฮั่นจื้อ的笔画นะ เส้นขีดของภาษาจีนนะคะ มีคำว่าเหิงเผียวันโกนะ อันนี้มาแบบเอิกเกริกยิ่งขึ้น เหิงเผียวันโกนะ คล้ายๆตัวอักษร B เหิงเผียวันโก อย่างนี้ อันนี้อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ตัวนี้อ่านว่าตุ้ยนะคะ หมายถึงทีมนะคะ ทีมหรือว่ากลุ่มนะคะ ตอนนี้อ่านว่าเจิ้นนะคะ เจิ้น เจิ้น หมายถึงแบบมาเป็นหอบหอบหนึ่งหอบ อย่างเช่นลมมาหนึ่งหอบเนี่ยอีเจิ้นฟงนะคะ battle สงครามหนึ่งครั้ง อะไรอย่างนี้เป็นต้นหนึ่งหอบหนึ่งครั้งนะคะ นี่เป็นลักษณะนาม ต่อไปอันนี้ใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้เมื่อกี้เหิงเจ๋อเจ๋อวันเหิงเพียแล้วก็เจอเหิงเพียวันโก แต่นี่เป็นเหิงเจ๋อเหิงเจ๋อเจ๋ออีกรอบแล้วค่อยเพียนะคะ เหิงเจ๋อเหิงเจ๋อเจ๋อเพียนะคะ ตัวนี้เช่นตัวนี้จึกจึกอย่างนี้ จีนะคะ จีแปลว่าถึงและนะคะ และหรือถึงนะคะ ตัวนี้จีเหมือนกันแปลว่าระดับนะคะ อย่างเช่นขณะนี้พวกเรากำลังเรียน อาจี นะคะ เรียนระดับที่สองนะคะ อาจี HSK อาจี นะคะ HSK ระดับสอง จี สรุปว่ามีสองแบบใช่ไหมคะ ตรงณตอนนี้ก็คือเพียเป็นเหิงเพียวันโก เหิงเพียวันโกนะ กับเหิงเจ๋อเจ๋อนะคะ อย่างนี้เพียมาดูเยินชื่อ读体字นะ รู้จักอักษรเดี่ยวตัวนี้อ่านว่าเชิงนะคะ ชื่อเอิงเชิง เกิดจากต้นถั่วงอกที่เป็นไงคะ งอกขึ้นมาอย่างนี้ เพราะงั้นเชิงตัวเดียวแปลว่าเกิดหรือกำเนิดด้วยค่ะ เกิดนะคะ กำเนิดนะ เชิงอย่างเช่นตัวอย่างเช่นคำว่าเชิงจ่างนะ เชิงจ่างแปลว่าเจริญเติบโต จั่งชูก็คือขึ้นมานะคะ ขึ้นมา ยาวขึ้นมานะ โตขึ้นนะ จั่งชูเชิงปิ้ง ปิ้งคือโรคใช่ไหมคะ เชิงปิ้งเกิดโรคก็คือป่วย เชิงหัวแปลว่าชีวิตนะคะ การดำรงชีวิตนะ การดำรงชีวิต ทีนี้เราจะมาหัดเขียนเชิงกันนะคะ เรามาเขียนอักษรเชิงกันค่ะ อักษรเชิงมีทั้งหมดห้าสโตรกนะคะ อันที่หนึ่งขีดลงอย่างนี้ค่ะ e e แล้วก็ r e r 三 e 二三แล้วค่อย四นะคะ e 二三四五นะคะ อันนี้五เชิงเอาใหม่ค่ะ e 一二一二三一二三四一二三四五นะคะเชิง อักษรต่อไปคือคำว่าเกาค่ะ เกาแปลว่าสูงนะคะ เป็นคำคุณศัพท์หมายถึงสูงนะ เหมือนตึกสองชั้นเห็นไหมคะ เราเขียนขีดข้างบนก่อนนะ e e r e r 三一二三四อันนี้ไม่ยกมือนะคะ 一二三四五一二三四五แล้วก็六一二三四五六อันนี้ก็ไม่ยกมือค่ะ七一二三四五六七八เขียนโคอีกตัวข้างในนะคะ มีโคอยู่ข้างบน แล้วก็มีโคอยู่ข้างในอีกอันหนึ่งนะคะ一二三四五六七八九十一二三四五六七八九十นะคะเกาแปลว่าสูงค่ะ มาถึงฮั่นจื้อเพียนผังค่ะ อักษรข้างบนนี้นะคะ มาจากตัวหนังสือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้อ่านว่าจูนะคะ จูหมายถึงไม้ไผ่นะคะ อันนี้หมายถึงไม้ไผ่ พอมันลดรูปขึ้นมาเนี่ย มันจะอยู่เป็นข้างบนค่ะ จะอยู่ส่วนข้างบนนะคะ เขาเรียกว่าจูจื้อโถนะคะ หัวเป็นไม้ไผ่นะคะ ปกติจะเกี่ยวข้องกับไม้ไผ่นะ แบมบูนะคะ เกี่ยวข้องไม้ไผ่ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีไม้ไผ่อยู่ข้างบนนี่ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ ลักษณะหน้าตาเหมือนตะกร้านะคะ ปกติตะกร้ามันก็คือไม้ไผ่สานขึ้นมาใช่ไหมคะ อ่านว่าหลานนะคะ หลานแปลว่าตะกร้านะคะ บาสเกตเห็นไหมคะ ตะกร้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นไม้ไผ่ข้างล่างเป็นเหมาที่แปลว่าขนนะ ลักษณะเห็นไหมคะ พู่กันจีนใช่ไหมคะ ปากกาของจีนเขาข้างบนเป็นไม้ไผ่และข้างล่างเป็นเป็นขนขนแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือปี ปีปากกาหรือดินสอนะคะ ปีนะ เกี่ยวข้องกับไม้ไผ่ เพราะในอดีตคนจีนจะใช้พู่กันอย่างนี้ในการเขียนตัวหนังสือ แล้วเขาก็จะเรียกพู่กันของเขาว่าปีนะคะ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง อีกฝั่ง มาดูอีกฝั่งตัวหนังสือนะคะ ตัวนี้อ่านว่าเชี่ยนนะคะ เชี่ยนจื้อผังนะ ปกติมักจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนะ เกี่ยวข้องกับปาก มีปากเป็นส่วนประกอบนะ กิจกรรมที่ใช้ปากเป็นส่วนประกอบ เช่นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้อ่านว่ากือ หมายถึงเพลงนะคะ เพลง แล้วก็ชุย หมายถึงเป่าค่ะ กิริยาการเป่านะ ชุยแปลว่าเป่า แปลว่าพัดก็ได้นะคะ ลมพัดมาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ถึงกิจกรรมของเราละค่ะ双人活动นะ两人一组ก็คือกลุ่มละสองคนนะ ให้ใช้การสอบถาม ต่างฝ่ายต่างสอบถามถึงหนึ่งวัน的生活นะ ในชีวิตหนึ่งวันกิจวัตรหนึ่งวันเนี่ยทำอะไร เช่น你每天几点ทุกวันคุณกี่โมง吃早饭กินอาหารกินข้าวเช้า คุณกินข้าวเช้ากี่โมงนะคะ ก็ตอบว่า我每天ก็ได้ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องตอบตอบแบบเต็มประโยคก็ได้ค่ะวใส่เวลาไปเลย นะคะ แล้วก็ตามด้วยกริยาที่เขาถามนะคะ ตามด้วยกริยาที่เขาถาม อย่างเช่นเราชื่อกินทุกวันเก้าโมง เราชื่อก็จะตอบว่า我我九点吃早饭นะคะ我九点吃早饭นี่คือกริยา นะ แล้วก็อย่างนี้อีกอันที่สอง你每天什么时候运动什么时候ก็คือเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ถึงจะออกกำลัง นะ พวกนี้อาจจะตอบเป็นเจ้าช่างใช่ไหมคะ ตอนเช้า หรือเสี่ยอู่ตอนบ่าย หรือหวันช่างตอนเย็น นะคะ สื่อใส่พินอินให้เนาะ我每天早上运动นะ ทุกวันออกกำลังตอนนี้นะ 早上ตอนเช้า下午ตอนบ่าย晚上ตอนเย็นนะ อ่าถ้าบอกว่าถ้าอายุสิบกว่าเราเรียกว่า十多岁ใช่ไหมคะสิบกว่ากว่าไม่บอกหรอกสิบเท่าไหร่ teen age แต่ถ้าอายุยี่สิบกว่าก็บอกว่าเออ十多岁อายุยี่สิบกว่ากว่า สามสิบกว่ากว่าก็三十多岁นะคะฉันอายุสามสิบกว่ากว่าสี่สิบกว่าก็四十多岁สำหรับเราชื่อเองเราชื่อห้าสิบกว่ากว่าก็五十多岁นะไม่บอกความจริง นะ อันนี้เหมือนกันนะคะนี่คือการตอบของข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับหนี่ตัวตาอายุเท่าไหร่ตัวเกาใช่ไหมคะสูงเท่าไหร่นะคะสูงเท่าไหร่ อ่าคนจีนบอกส่วนสูงเป็นหมี่ใช่ไหมคะหนึ่งเมตร something อีหมี่อะไรอะไร สมมติสูงร้อยห้าสิบก็อีหมีอู่นะ สูงร้อยหกสิบก็อีหมี่เลี้ยว สูงร้อยเจ็ดสิบกว่าก็อีหมี่ชี ทีนี้มันไม่ไม่ใช่ร้อยห้าสิบเป๊ะถูกไหมคะ อย่างเราซื้อก็ไม่ร้อยห้าสิบเป๊ะ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราสูงร้อยห้าสิบกว่ากว่าไอ้คำว่ากว่ากว่าคือคำว่า จี ค่ะ เพราะนั้นนี่ตัวเกาตอบไปเลย ข้าพเจ้าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่า ก็ตอบว่าอีหมี่อูจีนะคะ ถ้าสูงร้อยหกสิบกว่ากว่าก็อีหมี่ลิ่วจี สูงร้อยเจ็ดสิบกว่ากว่าก็อีหมี่ชีจี อ่าทีนี้มาดูอันนี้ค่ะ你每天做什么运动ทุกๆวันคุณทำ什么运动แปลว่ากีฬาอะไรนะ ออกกำลังยังไงบ้าง เราเรียนมานิดหน่อย เราเรียนมาอะไรบ้างเอ่ย อันที่หนึ่ง
跑步。
อ่าเผาปู้วิ่งใช่ไหมคะอ่าเอาพินอินให้ละกัน เผาปู้ วิ่ง แล้วบทเมื่อเมื่อกี้มันเป็นอะไรที่จูฉิว
踢足球，
เตะบอลนะ
嗯，
เตะบอล
大
ว่ายน้ำกันเหยวโหย
游游泳，
ว่ายน้ำ เล่นบาสตาหลันฉิว
打篮球。
ตาหลันฉิว เล่นบาส ตีแบด ตา วีเหมาฉิว วีเหมาฉิว นะคะ อันนี้เล่นแบดมินตัน ดูอันนี้ อันนี้ก็คือแค่ ประวัติของเสี่ยวหวัง อันนี้คือการกิจกรรมกลุ่มนะคะ เนียนหลิงก็คืออายุเขา十八岁ความสูงอีหมี่ชีอูเห็นไหมคะ เมตรเจ็ดสิบห้าเซน 运动กีฬาเขาทำอะไรบ้าง เขาบอกว่า每天早上跑步ทุกวันตอนเช้าวิ่งค่ะ每个星期六ทุกๆวันเสาร์ไปที่จูฉิวค่ะ ไปเตะฟุตบอลนะคะ